สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆอีกสักครั้งนะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็มาพามาเจอมาพบกับเหรียญ1บาทนะครับ มาเรียนรู้เหรียญ1บาทรัชกาลที่9นะครับเหรียญ1บาทรัชกาลที่9ที่ด้าน หน้าเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นโบสถ์ มันเป็นศาลาเป็น พระราชวังนะครับก็คือวัดพระแก้วนะครับ วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ เหรียญ1บาทปี 2531เนี่ยนะครับ ก็ ไม่ได้อยู่ใน top 10 นะครับเหรียญที่อยู่ใน top 10 ก็เคยทำคลิปไปให้ดูแล้วนะครับ10เหรียญ top 10 ก็ทำคลิปไปให้แล้ว แล้วโอกาสหน้าจะเอามา ทำ top 10 ให้ดูอีกครั้งนะครับ เรียงกันเลยนะครับ คลิปที่แล้วก็ทำเป็นคู่ๆไปนะครับสำหรับปีพศ 2531 นะครับจำนวนการผลิตเขาก็อยู่ที่ประมาณ 391 ล้านนะครับ 442,000 นะครับ ต้องขอบอกทีนะครับสำหรับเหรียญ1บาทเนี่ยจำนวนการผลิตจะเป็นร้อยล้านทั้งนั้นนะครับ จะเป็นร้อยร้อยล้านนะครับ เพราะว่า จำนวนการผลิตเหรียญบาทมันใช้เยอะใช้เยอะใช้เยอะนะครับ แล้วก็จำนวนการผลิตจะขึ้นหลักร้อยล้าน แทบทั้งนั้นนะครับแทบทั้งนั้นนะครับแทบทุกพศเลยนะครับสำหรับปีพศ 2531 เนี่ย391,442,000 เหรียญนะครับ จำนวนการผลิตนี้ก็ไม่ใช่ว่า มากนะครับ ยังมีมากกว่านี้อีกนะครับ ยังมีมากกว่านี้ครับ ปีพศ 2531 นะครับสำหรับพศนี้นะครับ นะอีกพศนะครับ อีกพศหนึ่งก็จะมาเจอพศ 2532 นะครับ ปีพศ 2532 นะครับ ปีพศ 2532 ก็ มีจำนวนการผลิตก็ อยู่ที่ 466,684,000 เหรียญนะครับ 466,684,000 เหรียญนะครับสำหรับปีพศ 2532 นะครับ วันนี้ก็มีทั้ง2พศนะครับ ปีพศ 2531 และปีพศ 2532 นะครับ สำหรับเหรียญใหม่ๆก็ยังราคาไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เหรียญ ผ่านการใช้ก็ราคายังไม่ค่อยสูงนะครับ ราคาก็อยู่ที่หลัก10นะครับ หลัก10บาทนะครับ หลัก10บาทแล้วครับ หลักร้อยร้อยบาทก็จะเป็นเฉพาะเหรียญที่อยู่ใน top 10 นะครับ ถ้าเหรียญที่ไม่ติด top 10 ก็ราคาไม่น่าถึง100บาทต่อ1เหรียญนะครับ ราคาที่ติด top 10 บางเหรียญยังอยู่ที่หลัก10อยู่นะครับดังนั้นเหรียญบาท ราคาจริงๆแล้วก็อยู่ที่เหรียญละ3บาท5บาท7บาทนะครับ3บาท5บาท7บาทอะไรประมาณนี้ครับเหรียญ1บาทก็ราคาจะต่ำกว่านะครับ แต่ก็ยังมีคุณค่าทางค่าติดใจนะครับ แต่ส่วนเหรียญอันดับ1อันดับ2ก็ยังมีค่าเป็นร้อยนะครับ เป็นร้อยเป็นพันนะครับ เป็นพันเหรียญปี2ของพศ 2129 เนี่ยเหรียญหนึ่งหลายพันนะครับ หลายตันนะครับ เป็นพันนะครับ เป็นพันนะครับ บางครั้งบางเหรียญอาจจะเป็น ราคาที่ว่า 2-3 พันเลยก็ได้นะครับสำหรับปีพศ 2529ได้วันนี้เอาปีพศ 2531 กับปีพศ 2532 มาให้ชมนะครับ ส่วนปี 30 เขาก็อยู่ในอันดับ top 10 นะครับก็เคยทำคลิปไปแล้วนะครับวันนี้ชมกัน2เหรียญนะครับชมกัน2เหรียญนะครับปีพศ 2531 ก็ 391,442,000 เหรียญนะจำนวนการผลิตนะครับสำหรับปีพศ 2532 ก็ 466,684,000 เหรียญนะครับทั้ง2เหรียญนะครับทั้ง2เหรียญก็ อยู่ในอันดับ top 10 นะครับอยู่ใน top 10 นะครับไม่อยู่ใน top 10 นะครับโทษทีนะครับแต่ยังมีหา สะสมกันได้นะครับฝากไว้นะครับ2เหรียญนะครับปี 31 และปี 32 นะครับจำนวนการผลิตก็แตกต่างกันไปนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่จะหาสะสมเขายังหาสะสมได้ง่ายครับยังไม่หาไม่ยากเท่าไหร่นะครับสำหรับเหรียญ1บาทยังมีให้สะสมเยอะแยะนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ